<coughs> เฮ้ยดีอ่ะคือดี
โอ้โหหล่อขึ้นมาทันที
เฮ้ยแสงดีว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ดูดีมีชาติตระกูล <laughs> แต่ก่อนนะดูมีสถุนลุนชาติ <laughs> เดี๋ยวนี้มีสกุลลุนชาติ เฮ้ยดีอ่ะคือดีอ่ะคือดีอ่ะ
เขาเรียกอะไรป่ะ เขาเรียกว่าแสงสีทำให้ผีเป็นคน
นี่ชมเหรอ
ชมไหม
ชมหรือแอบ
ชม
ฮะ
ชมแล้วก็หมายถึงว่าแสง
เอาให้เคลียร์เอาไงเอายังไง
เนี่ยก็แสงเนี่ยมันทำให้ดูดี
ชม
ชมครับ
ชม
แสงสีทำให้ผีเป็นคนขนาดจากผีศพศพเป็นศพเนี่ยออกมาเป็นคนได้สวยงาม
อันนี้คือเปรียบเปยแต่ไม่ได้บอกว่าผมเป็นผีแล้วดูดีขึ้น
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ชัวร์นะ
ชัวร์ 1,000,000%
ชัวร์นะ
ครับผม
มีเรื่องนะเว้ยมีเรื่อง
เรานั่งอยู่ด้วยกันผมไม่ไปว่าใครนอกจาก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อย
สวัสดี11ท่าน14ท่านแล้วโอ้โห
15แล้วอ๋อ16แล้วเอามา18แล้วเอามาเร็วมาเข้ามาเข้ามาแล้วแชร์ครับนานๆจะไลฟ์สดทีเดี๋ยวจะปิดแล้วเร็วๆเข้า
โอ้ แล้วจะไหลเพื่ออะไร
<laughs> ไลฟ์เพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวจะปิดแล้วนะอะไรประมาณนี้
สวัสดีรองเปิ้ลสวัสดี
สวัสดีครับพี่บูธ
นี่เขาผมอ่านคอมเมนต์
อ๋อ
สวัสดีน้องเปรี้ยว สวัสดีคุณหอ
แหมต้องทักเปรี้ยวด้วย
น้องเปรี้ยวก็เด้งขึ้นมาสวัสดีพี่บูธ
สวัสดีพี่บูธด้วยครับ
สวัสดีครับ
ชีวิตคือการเดินทางสวัสดีครับ
อ่า
คุณป้ารัตดาวันสวัสดีครับ
สวั สดีทุกท่านนะครับมาดามหนูแมมสวัสดี
อยากไปด้วยไปไหนครับ รู้จะรู้เหรอ <laughs> ผมไปไหนอยากไปด้วยเกิดผมจะไปขี้นี่ไปด้วยจะไปตามฮะ
อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ถ้าทางเขาจะวอนมาล่าผีพวกเรา
<coughs> ใช่เหรอ
อยากไปใช่ใช่ใช่อยากจะมาทำภารกิจอยากจะมาอะไรอย่างนี้ด้วย
โอ้ บักปอนสวัสดีครับ FC จากออสเตรเลียโอ้
สวัสดีครับ
ยส่งหิมะมาฝากผมหน่อยสิ
ละลาย ไม่ได้อย่า
<laughs> อยากได้อะอยากได้
ไม่ได้
ตอนนี้มันอากาศมันร้อนนะอยาก
เดี๋ยวพอมาถึงปุ๊บเป็นน้ำพี่ก็บอกไหนหิมะส่งน้ำมาทำไม
เฮ้ยผมไม่ใช่คนแบบนั้น
นั่นแหละเดินแบบนั้นเลย
จริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆมิลาชุนฮัลโหลสวัสดี เชอรี่สวัสดี ลูกนบสวัสดีวรรณภาสวัสดีครับทักชื่อก่อนทักชื่อก่อนมาทักชื่อ
อ่า
มนชาภา
คุณแดงหลานย่า
สวัสดีครับ ภารดา บักปอนสวัสดีครับวาสนาสวัสดีครับ
คุณพี่ถนอเอ้ยประนอม
โกกิ
ดีสุข
สวัสดีครับ
คุณพี่เชอรี่
ใครอีกชีวิตคือการเดินทางสวัสดีเปรี้ยวสวัสดี
พี่เปิ้ล ร้านข้าว
ครับ อ๋อพี่เปิ้ลสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ติ๊ก
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนั้นแบบวะ
เขาเขียนว่าติ๊กว่า T I K นี่อ่านว่าอะไร
ตุ๊ก
อ๋อ ใช่เหรอ
<laughs> ให้ทายว่า เรากำลังทำอะไร
เออ
ให้ทายว่าพวกเรากำลังทำอะไรฮะ
ผมแจกหมวกอีกหนึ่งใบ
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง เป็นหมวกสับเปลือเจอผี
จริงป่ะ อ๋ออันนี้คือได้มาฟรี
ทำนี่ทำ
อ๋อทำมาเหรอลงทุน
เสียตังค์ด้วยใช่
อันนี้ลงทุนทำ
ใช่เพื่อจะมาแจกโดยเฉพาะ
จริงป่ะ อ๋อฟังดูไม่น่าเชื่อเลยเว้ยพี่บูธลงทุนทำนะ
นี่พูดเรื่องจริง ทำไมอ่ะ
เห็นขอทุกอย่าง <laughs> อาบูธมาทำไมเนี่ย มาทำไมวะ
อืม นั่นน่ะสิ
<laughs> นานๆไลฟ์สดทีครับพอดีนั่งรอนะครับ
เออเนี่ยแปลกป่ะแปลกป่ะแปลกคอมเมนต์
นะ
นี่แปลกป่ะ
ไอ้เขาบอกว่าไง
อ่า
สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลอาบูธ
เออ
แปลกยังไง
แปลกป่ะทำไมเรียกน้องเปิ้ลแต่เรียกอาบูธแปลกไหม
อ๋อก็ผมยังดูเด็กไง
อ๋อ
คนแก่ก็จะมีอามีลุงมีอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อมัน
นี่ถ้าพี่โกนหนวดนะ
อืม
เนี่ยถ้าพี่บูธโกนหนวดนะ
อืม ทำไม
ก็ไม่มีหนวด
อ้าวไม่ดูเด็กขึ้นเหรอ
เปล่าไม่รู้เฮ้ยพี่สายโชว์หน้าหน่อยพี่สาย
พี่สายสวัสดีข้างล่างด้านหลังเขาบอก
โชว์หน่อยค่ะเนี่ย
พี่สายสายสวัสดี
นั่งไลฟ์สดอยู่ไงพี่ลองเฮ้ยคนนี้ตอบถูกเว้ยคนนี้ตอบถูก
ยังไม่ได้ทายอะไรเลย
อะไร
เอาแจกบวกหนึ่งใบ
แจกบวกหนึ่งใบอามีกติกาไก่ไหม
กติกาพี่เปิ้ลลองนึกเกมเนี่ย
ผมนึกไม่ออกผมสมองตื้อผม
ลองนึกดิ อย่าพี่เปิ้ลมันนึกออก
ไอเรื่องแบบไอ
แผนการ
ไม่มีผมไม่มีจริงผมไม่มีพวกแผนการ ช่อฉนกลโกงอะไรเงี้ยไม่มี ให้ผมให้เลย เจอเนี่ยเจอชื่อว่าผมให้เลย
จริงเหรอ
จริง
ไม่งั้น56คนก็แจกไปเลยนะ
แจกเลยแจกเลยเอาพี่โหพี่บุ๊ทพี่
เอ้าโ
จะแจกก็แจกไป
ถทำไมอย่างนั้นน่ะอยากได้หมวกน้องเปรี้ยวบอก ผมแจกไปแล้วตอนนี้นะครับผมแจกไปแล้ว2ใบ
ประเด็นคือ
อืม
เวลาได้หมวกไปไม่เห็นจะใส่กันเลย
อืม ใช่
กูไม่แจกแล้วไม่เอาดีกว่าปิดไลฟ์
นี่ดีกว่านี่ เดี๋ยวก่อนนี่
เลยปิดไลฟ์เลยพอแจกไปก็ไม่ใส่พอซื้อเสื้อขายเสื้อไปก็ไม่เห็นมีใครใส่เสื้อเลย
ผม เดี๋ยว อืม อืม
ตกลงจะเอาไปทำอะไรกันปิดไลฟ์
เดี๋ยวก่อนนะก็ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
ใจเย็นกระซิบบอกลูกเพจก่อนว่ารู้ไหมครับว่าผมจะแจกหมวก แต่หมวกที่ผมใส่เนี่ยได้มาจากรองเปิ้ล <laughs> เยี่ยหน้าด้านมากเลย
แล้วมันได้แบบวิธีไหนรู้ป่ะพี่วันนี้ผมไม่ได้เอาหมวกมา มึงไม่ได้เอาหมวกมาสักวันเลยอะคือหมวกกูอะแม่ง หมวกกูมีเป็นสิบใบเลยในรถอะตอนนี้เหลืออยู่ใบสองใบ แล้วกูต้องเหลือไว้แค่ใบสองใบพอไม่งั้นเดี๋ยวแม่งมาขอทุกครั้งไอ้เหี้ย มึงคือมึงจะลืมหมวกทุกรอบเลยเหรอ
เหมือน
อยากได้กางเกงในพี่เปิ้ลอย่าไปดมแล้ว
โอ้ยอันนี้ออกแนวโรคจิต ผมใส่จนดำหมดแล้วอ๋อแสดงว่าพี่เขามีแล้วโอเคหนูอยากได้หมวก ที่พี่เปิ้ลใส่อยู่อ่ะ
โอ้โห
ข้ามศพกูไปก่อนไอ้เปรี้ยว ไม่ได้
กูยังไม่ได้เลยอะ
เออข้ามศพกูไปก่อนไอ้น้องสาวแสนสวยเอาที่พี่ใส่หมวกที่อะไรอะ
เออ เออ จะเอาไปใส่ไปแอลผู้ชาย
อยาก อ๋อ
เออเดี๋ยววันหลังกูจะไลฟ์สดปล่อยหมวกบ้างหมวกแม่งเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยพี่อ่ะนี่ใจเย็นโอ้ยฆ่าน้องเหรอ
อืม
พี่ฆ่าน้องเห็นน่ะ
ดูเลยแม่งจ้องจะขอคุณ
เออ
แม่งจ้องจะขอจ้องจะเอาจริงๆ เออเอ็มเอ็มเอ็มอะไรนะเอมมี่สวัสดี
เอมมี่เอมมี่
เอมมี่
เอมมี่อีอี เอา53ท่านแล้ว
บูธขี้โมเออจริง
พี่เปิ้ลเนี่ยพี่เปิ้ลถึงไม่ได้หมวกไง
อืมทำไมอ่ะ
เขาพี่เปิ้ลเปิ้ลนู่นเปิ้ลข้าว
อ๋อเอาให้ทางเอาให้บ้างสิจะใส่ให้ดูอลิสาน่ารักฝุดๆเนาะ <laughs> เออเออเอาดิพี่บุ๊ทคิดกติกาเดี๋ยวผมให้ด้วยให้ใบหนึ่งอ่ะ
อืม
อยากได้ที่รองเปิ้ลใส่อยู่ตอนนี้โอ้โหใบนี้เลยเหรอ ให้ดูยี่ห้อนี้อันนี้ยี่ห้ออะไรวะ
อืม
อะไรวะ MLB
นิวยอร์กป่ะ
เออนิวยอร์กอ่ะเอออันนี้นิวยอร์กด้วยเลยมีสติ๊กเกอร์ตัวตอนแจงด้วย
นิวยอร์กนิวยอร์ก เอางี้ดีกว่า เรามาทายกัน
อืมอืม
ว่าวันนี้นะครับ
อืม
วันนี้พี่เปิ้ลมีรองเท้าหลายยี่ห้อใช่ไหม
อืม
มีหลายยี่ห้อเลยใช่ไหม
จะทายว่าผมใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรมา
ถูกต้อง
กูใส่คู่เนี่ยมาหลายเดือนแล้วกูไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> มีหลายคู่แต่แม่งใส่ซ้ำๆอยู่คู่เดียว
เอางี้อ่ะถ้าพี่เปิ้ลมียี่ห้อเยอะป่ะหลายยี่ห้อป่ะหรือยี่ห้อเดียว
เยอะหลายยี่ห้อมีหลายยี่ห้อเลยเพียบเลย
อ่ะวันนี้พี่เปิ้ลใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร
อ่า โอ้โหทายง่ายทายง่าย
เออ เออ
อะไรนะคุณอะไรนะมีแก้วคุณเปิ้ลอะไรนะ อยากได้บ้างค่ะ
แก้วคุณเปิ้ล
อะไรนะแก้ว
แต่ยังไม่ได้ใช้เลยเก็บไว้ดูเดี๋ยวมันเก่า
อะไรอะไรวะไหนวะคอมเมนต์ไหนวะหาไม่เจอไหนเขาบอกไง
เขาบอกงี้ พี่รัตดาเนี่ย
แก้วคุณเปิ้ลยังมายังไม่ได้ใช้เลยค่ะเก็บเอาไว้ดูเดี๋ยวมันเก่าโอ้ใช้ไปเถอะ
เดี๋ยว มันเก่า อืม
<laughs> ใช้ไปเลย
ใช้ไปเลย
เออใช้ไปเลยมันทนวัสดุดีมากเออมันไม่ใช่กองแก๊งตามตลาดนัด40-50
อืม
บาท
พอแล้วไม่ต้องโปรโมทแล้วไม่ต้องโปรโมทนี่กำลังจะโปรโมทขายแก้วเลยเนี่ย
เออ <laughs> เฮ้ยจริงๆแก้วผมดีจริงๆ
เอ้ยผม
เฮ้ยแก้วที่ผมสั่งมาเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเอาไว้ใช้เองผมเลยใช้ของดีหน่อยเพราะว่า
ยังใช้อยู่ เออ
มันวัสดุแม่งอย่างดีอ่ะ
มีคนไทยละไนกี้ไนกี้ไม่ใช่
อืม อ่ะ
New Balance ไม่ใช่
มีช้างดาวด้วย <laughs> แม่งเหมือนโดนเอาคืน
โอ้คนนี้บอกว่าคู่ไหนก็วิ่ง
ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมันแซว
แซวเอาช้างดาวไนกี้
แรง เออเออ
เดี๋ยว นิวยอร์กไม่ใช่
เออเออ
ไนกี้ไม่ใช่
เออ
สวัสดีพี่เปิ้ลและทีมงานทุกท่าน
เออ
ไนกี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
เออ เออ
บาจานันยางไม่ใช่ ผมเกลียดมากไอ้คนที่บอกบาจานันยางเพราะอะไรว่าคนเมื่อวานก็ แย่ผมแบบเนี้ย
เขามีวิสัยทัศน์
อ๋อไม่ใช่นะ พี่เปิ้ลแย่ผมเมื่อวานเดี๋ยว ไม่ได้ว่าพี่นะไม่ได้ว่าพี่ในไลน์นะครับ
เขาว่ามึงนั่นแหละ
ไม่ได้ว่า
ใส่ลาคอสไอ้เข้น้อย อาลีดาส
อาลีดาส
เยอะอะไรวะอาลีดาส
แวน
ของอินเดียของอินเดียอาลีดาส
แวนไม่ใช่แวนวันนี้ผมใส่แวนไม่เกี่ยวกัน แวนพูม่าไม่ใช่ ใส่อะไรรองเท้าใส่อะไร
รองเท้าแตะค่ะเฮ้ยไม่มีใครทายถูกจริงเนี่ย
เทวินโอนิสุกะ
เฮ้ยใครวะใครวะ
โอนิสุกะ
โอ้ยอีเต้นไอ้เหี้ยลูกน้องกูเองไม่เอา
<laughs>
ไม่เอา
ไม่เอานะ
ไม่เอา
แล้วพี่ใส่อะไรพี่ใส่อะไร
ยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
ยามาฮ่านั่นมันมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
โอ้เทวิน
เทวิน
เทวินใช่ป่ะ
เทวินไม่ใช่
ไม่ใช่ เร็วๆมีใครทายถูกไหม55ท่าน สวัสดีท่านรองเลิกสวัสดีก่อน อะไรเนี่ยโอนิสกะไทเกอร์
โอ้โหมาเต็มยศ
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่นะ ใช่ป่ะ ใช่เลยเหรอ เฮ้ย โอนิสกะไทเกอร์เหรอ เป็นพี่เอ็มเอ็มเนี่ยเหรอเอมมี่เนี่ยทายถูกเหรอ โอเคโอเค
อันนี้แจกหมวกพี่บูธ
แจกหมวกผมใช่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 
ทายรองเท้าผมแต่แจกหมวกพี่บูธ
ทักข้อความผมมาเลย
จริงๆเฉลยโทษ
โทษนะ
เฉลยโอนิสุกะจริงๆด้วยครับนี่
โอนิสุกะ
หนังด้วยนะครับเป็นหนังนะครับใส่มาคือผมก็มีตั้งหลายคู่แต่ผมก็ใส่อยู่คู่เดียว <laughs> รองเท้าช้างเดียวค่ะคืออะไรวะ
ช้างเดียวช้างดาวหรือเปล่าข้างเดียว
รองเท้าข้างเดียวโอ้แปลกซื้อรองเท้ามาแม่งให้ข้างซ้ายมาข้างเดียว ไอ้เหี้ย
น่าทะเลาะมาก
แม่งมันเหมือนแบบมันโกงเราอะจริงๆนะ
ใช่ น่าทะเลาะมาก
ผมไปซื้อรองเท้าผมต้องการซื้อเป็นคู่
ใช่
แม่งให้มาไอ้เหี้ยข้างซ้ายข้างเดียวบางทีก็ให้ข้างขวามาข้างเดียว
ใช่ มันไม่ทำไม่ถูกนะ แกเนี่ยทำไม่ถูกนะ <laughs> ไม่น่าไปมีปัญหากับร้านรองเท้า พี่แอมทายถูกทักผมมาแล้วกันเดี๋ยวเอาที่อยู่มาให้ด้วย
เจ้าแอมทายถูก
ถ้าใครไม่ทักก็ไม่ถือว่าไม่ได้นะ
ขอดมหน่อย <laughs> ขอดมหน่อย
สละสิทธิ์ถือว่าสละสิทธิ์นะ เอาเร็วๆทักมานับ1 2 3ทักก่อนเร็วๆ1ทับ1ถึง10ถ้าไม่ทักข้อความผมมาถือว่าสละสิทธิ์
10
ยัง พี่เปิ้ลนับ
เหมือนรีบอ่ะ2 3
1ไปไหนอ่ะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวดึงเชงให้เขาเลยพี่ดึงเชงให้
1ไม่มา
พี่ดึงเชงให้เขามาก
4 5 6 7 8 9 10
จบ ทักแชทมาเร็วๆนับ
ทักไป
ทักแชท
ทายอื่นดีกว่าทายอื่นดีกว่า
อีกใบหนึ่งเหรอ
อีกใบหนึ่งเดี๋ยวผมแจกหมวกผมก็ได้
ไม่เอาหมวกพี่ไว้ให้ผม ทักมาแล้ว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 
ตะบูนแม่ง เอาจริง ไวเลสแม่งเอาของกูไป ไฟฉายแม่งเอาไปทุกอย่างเลย เอารถเบนซ์ไหม
ไม่เอา
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
มันไม่เหมาะสมกับผมนี่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อเย็นอวดอะไรผม
เออ
อวดนาฬิกานี่ท่านผู้ชมที่เคารพรักผม
เออ
ลูกเพจทุกท่านพี่เปิ้ลเอานาฬิกามาให้ผมดูแล้วถามผมว่า
เอาป่ะ
เอาป่ะถามว่าอะไร
เอาป่ะให้เอาไหม ตอบว่าไง
ไม่เอา เพราะมันไม่คู่ควรกับกู
ทำไมไม่เอาวะ
ก็บอกว่าทำไมไม่เอาเอาไปขายได้ใช่ไหม
เออ
ขายได้ด้วยเว้ยพี่คิดว่าผมอะเนี่ยเอาถือไปเนี่ยไอเรือนเนี้ยถือไปร้านค้าเนี่ยเขาจะเชื่อผมไหมว่าของแท้
เฮ้ยเขาดูเป็นแหม
ก็รู้แล้วสภาพแบบผมเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าโจรขโมยมา
เอ้ยหน้าพี่ถึงจะดูปลอมมันก็มีของแท้บ้างโอ้โห
โอ้โห อันนี้ชมเนี่ย
ชม <laughs> เออบ้า
เอาหมวกตอนเนี้ยแจกไปแล้ว3 ใบ นะ
แจกจริงป่ะเนี่ย
จริง เดี๋ยวรอกลับมาจากเพชรบูรณ์ผมจะไปส่งให้เลย3 ใบแล้ว
ที่จะไปเพชรบูรณ์เนี่ยเพราะว่ามีพี่เอเขามี
ครับผม
ไปทำงานศพให้กับคนยากไร้
ครับ ครับ
คนที่ไม่มีทุนทรัพย์นะครับเพราะว่ามีคนติดต่อเข้ามานะเห็นแล้วก็น้ำตาไหลแทนเลยครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
พี่เอก็ปากไวครับผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน <laughs> ที่ไหนได้แม่งอยู่ตั้งเพชรบูรณ์ไอ้เหี้ยยังไกล
ว่ากันไป มาเรื่องอยากแจกใบไหม
แล้วแต่ แล้วแต่
แต่หมวกพี่เปิ้ลไม่แจกนะบอกไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
รอผมของพี่เปิ้ลเฮ้ยไอ้เดี๋ยวมองอย่ามอง
เอ้ย เดี๋ยวเรา
มองมอง
ให้ทายดีกว่าหมวกนี่ยี่ห้ออะไรหลายคนดูเคยเห็
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
นผมใส่หมวกใบนี้ไหมฮะ ในไลฟ์สด
พี่รู้ป่ะว่า
อ่ะ
หมวกใบเนี้ย นอกจากพี่รักมันแล้วเป็นผมที่รักมันด้วย
ของพี่อ่ะมันออกแนวลักขโมย <laughs> ใบนี้เอาอยากให้รู้ว่าใครรู้บ้างเนี่ยหมวกใบนี้ยี่ห้ออะไร
ผมบอกได้ว่าผมเอาเลย
<laughs> ให้ลูกเพจเขาดิ
โอ้พี่
โอ้ หลายคนถามผมมาเยอะนะครับผมก็ไม่เคยตอบ
โอ้
<laughs> ไม่เคยตอบข้อความ
พี่เปลี่ยนใบเหอะผมขอร้องเปลี่ยนใบเหอะ
อยากได้เหรอ สวยมากเลยใบนี้สวยมากเลยฮะ
เฮ้ยใบนี้มันสวยมาก
แล้วแปลกด้วยฮะ แล้วที่อย่างมันแพงชิบหายเลยนะใบนี้
นี่ผมชอบตรงนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้มันเนี่ย
ลองทายราคาเลยใบนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้ยเผื่อถ่ายดูแล้วถ่ายแล้วได้อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้อะไรก็แค่รู้ อันนี้หมวกใบนี้ยี่ห้อโอนิสุกะ
อะไร ไทเกอร์
ราคา 1,890 บาทไอ้เชี่ยแพงชิบหายเลย
มันใกล้หมดวาระแล้วเชื่อผมนะ
ตลาดนัด199
<laughs> มีคนไทย 2,700 ด้วย
เหรอมันลดราคา
เนี่ยลูกน้องพี่ป่ะใช่
ไอ้เต้นไม่เอามึงจะมาทายราคาแข่งชาวบ้านเขาไม่เอาไอ้นี่ลูกน้องกู <laughs> มันก็รู้กูหมด
เรียกอะไรขอค่าพีเพิล55ข้ามศพผมไปก่อน
โอ้โหใครวะ
ไม่รู้
ไอ้จุ๊บแจงไอ้โถไปวางเลขในกลุ่มหวยกูนู่น
<laughs> อะไรนะ
เออ
ถึงไม่ได้ก็ขอดมหน่อยได้ไหมคะ ออกแนวโรคจิตแล้ว
ดมเลย ดมจักรแล้เนี่ย
เออ
สังเกตหลายทีได้เปรี้ยวเวลากูไปทำมางานบุญอ่ะ
เอาจริงเหรอ
มันมายืนดมเงี้ย
ชอบดมจักแร้เหรอ
มันโรคจิต
โอ้ยหื่นนี่ว่ะ
ไอ้พวกนี้นะถ้ามีโทรศัพท์เคยไหมสมัยก่อนโบราณอ่ะ
อืม
จะมีพวกโทรศัพท์หื่นอ่ะ
อ๋อพวกโรคจิต
สวัสดีครับ
อ
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ืม <laughs> โอ้
โอ้ยไม่รู้จะคุยอะไร
อ่ะ50ท่านนะครับก็แจกไปแล้วอีก1ใบนะครับ เดี๋ยวพี่เปิ้ล
ทักไปแล้ว80ข้อความเนี่ยไม่ตอบเขาเลยแล้วก็ไปบ่นเขาว่าเขาไม่ส่งมาสักที
โอเคแล้วรู้แล้ว
เฮ้ยคนเรามันทำไมเป็นอย่างนี้วะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าทำตัวอย่างเงี้ยอย่ามาแจกเขาเลย
รู้แล้วใจเย็นๆรู้แล้วรู้แล้ว
จริงๆนะ
รู้แล้วว่าเขาทักมารู้แล้วบอกก็รู้แล้วไง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนะได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนนะครับ
ใช่ อืม
ตอนนี้หมวกเนี่ยของพี่บูธเนี่ยมีแจกทั้งหมด3ใบเรียบร้อยนะครับส่วนของผมไม่มี
อืม อืม <laughs>
<laughs>
มีแต่ไม่ได้ไม่ให้ไม่แจก
จะแจกเหมือนกัน
เขา ยัง
<laughs>
ไม่แจกไม่แจก
จะแจกอยู่เหมือนกันแต่มันเหมือนมีมาร <laughs> ใบนี้ก็ของกูเนี่ย
<laughs>
<laughs> เพิ่งเอาหยิบจากรถกูไปเมื่อวานนี่เอง <laughs> ดูมัน พี่ตัวหอมที่เปรี้ยวชอบดม
โอ้โหแนวโรคจิตนี่หว่า
เฮ้ยจริงของผม ผมไม่มีกลิ่นตัว ยันรองเท้าเลยนะ
อืม จริงเหรอ
ไอ้ดุยเคยนั่งดมแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> ให้ดุยมานั่งดม
โอ้พูดถึง
ตอนนั้นไปที่ยโสธร
ดุยนั่งดมเนี่ย เมื่อคืนกลิ่นยังไม่หายเลย
<laughs>
กลิ่นตูดไอ้ดุยอ่ะ
เป็นไง
เหม็นเปรี้ยวมากอ่ะ
เราไม่ล้างหน้าล้างตา
เก็บไว้ดมสิ
โอ้จะได้รู้ว่ามีอ๋อนี่ชอบดมเปรี้ยว
ง่าย ใช่
เฮ้ยเปรี้ยว <laughs> ไอ้ดุยมันก็พูดอย่างนี้กับผมเหมือนกัน
เอาว่าพูดว่า
อ้าว <laughs> มันซุกตูดพี่ก่อนไง
<laughs>
<laughs> โอ้โหตูดพี่บูธแม่ง
เขาบอกว่าเอาเสื้อที่รองใส่อยู่ครับ
โอ้โหตูดเอาอีกแล้ว
อืม นี่ตกลง
นี่ เสื้อมันแปลก
นี่ ผมถามหน่อยนะนี่ตกลงจะไม่ให้พวกผมเหลืออะไรเลย <laughs> แจกหมดเลย
นี่ตกลงมึงจะไม่ให้กูแจกเขาใช่ไหมมึงเอาเองหมดใช่ไหม
ใช่ใช่
มึงจะบ้าหรือไง
ใช่ ข้างหลังพูดหน่อยก็บอกงี้
อ่ะข้างหลังพูดหน่อยเอาปากมาไหมน่ะ อ้าวทำไม ไอ้เหี้ยไม่หัวเราะแค่นี้เอง
<laughs> น้องเปิ้ลอยากได้หมวกสับเปลือค่ะ
ไม่มีครับ
อยากได้หมวกสับเปลือครับ
ผมไม่มีพี่บูธมี
อืม ดมเลย
<coughs> พี่บูธมีพี่บูธมีกี่ใบ
จริงๆแล้วเหรอ
อืม
ผมในห่อที่ผมไปเปิดเจอ
อืม
มันมีอยู่ประมาณ2 ใบ2 ใบเอ้ย3 ใบ3ใบ3ใบ
โอ้โห โอ้โห
3ใบ
ผมเปิดไปเจอมันมีอยู่ประมาณ2กูนึกว่ามีเป็นสิบสิบแล้วแม่งนับไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ฟังผมนะหมวก3ใบ
เออ
พวงกุญแจ1อัน ชุดหมี1ชุด
ตกลงพี่บูธมีกี่พวง
แล้วก็ ไข่หรืออะไร
<laughs> กุญแจมีกี่พวง
กุญแจมีอันเดียว
อ๋อ
แล้วก็ชุดหมีหนึ่งชุดแล้วก็หมวกที่สั่งทำเนี่ย2 ใบ
ทุกชิ้นมีโลโก้สัปเหร่อเจอผี
มีหมดเลยแต่พวงกุญแจ
อ่า อ่า
แล้วก็ ชุดหมีแล้วก็หมวกอีก2 ใบจะประมูล
อืม
รายได้ทั้งหมด
อืม
จะไปช่วยน้องหมาน้องแมว
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงๆ
ทำไมเป็นคนดีประเสริฐเลิศเลออย่างเงี้ย
<laughs> ผมไม่อยากพูดเลยจริง
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะพี่พุทธ
มัน จริงๆแล้วมันก็กระดากปากที่จะพูดแหละ
เฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยจริงๆลูกเมียอดอยากจริงๆดูว่าไม่มีจะกินแบบที่บ้าน
<laughs> พอแล้ว พอ
<laughs> ทุกวันนี้ปลากระป๋องยังไม่ซื้อนี่จะไปหาเงินให้หมาให้แมว หาให้เมียก่อนไหม
นี่แหละที่กูไม่อยากพูด <laughs> พูดมา พูดมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ไง
ไอ้เหี้ย
จริงๆก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าทุกบาททุกสตางค์
เมียแม่งดีใจน้ำตาไหล
<laughs>
ผัวไปแส
ทุกบาททุกสตางค์ถ้าสมมติว่าเข้ากระเป๋าตัวเองมันจะน่าเกลียดไหม
แล้วแต่ใครก็รู้อ่ะ
เออใช่นี่หว่า
ใช่ไหมล่ะ
เออ
พี่บูธทำเหี้ยอะไรก็ได้พี่บูธ
<laughs>
มันเหมือน มันเหมาะกับพี่อยู่แล้ว
โอเคเอารายได้ทุกบาททุกสตางค์ยังไม่บอกแล้วกันว่าไปทำอะไร
ทำบุญอนุโมทนาบุญด้วยอนุโมทนาสาธุด้วย
ทำบุญนั่นแหละ ครับผม
ก็ดีก็ดี
ขอแว่นรองเปิ้ลได้เปล่า
โอ้โหไอ้มาทายยี่ห้อดีกว่าทายยี่ห้อดีกว่า
ทายย่อดีกว่า
แว่นยี่ห้ออะไรลองทายดิ หลายคนเห็นไม่รู้ นี่ มันจะมีโลโก้อยู่
นี่เหรอ
นี่ไงเห็นก็จะรู้แล้วโลโก้เนี่ยนี่
เลแบน
ว้า <laughs> นี่ไงโลโก้มัน
อ๋อ อะไรเขาเรียกอะไร <laughs> อะไรไอโอ๊กโอ๊กอะไรวะ
โอกเล่โอกเล่
โอ๊กเล่โอ๊กเล่โอ๊กเล่เออ
แว่นโอกเล่ อยากได้เสื้อท่านรองมาให้สามีใส่
โอ้
อะไรขนาดนั้น
ต้องไประเบิดกันเลยนะ
อะไรวะใครอ่ะ
พี่เชอรี่อ่ะเพราะใช่ไหมเพราะว่าแฟนเขาว่าโหหุ่นใหญ่กว่าดูอีก
เหรอ
เออ
ตัวเขาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหหุ่นเขาใหญ่เขาอ้วนมานั่งทำงานเห็นเขาใส่เขาถอดเสื้ออะไรนั่นน่ะ
โอ้ อย่าปล่อยอย่า
เสื้อรองเปิ้ลอ่ะเหมาะสำหรับผม
เอาอีก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้ กูว่าไม่รอดกูว่าไม่รอด
เฮ้ย มีคนทายมาเว้ย แบนท็อปเจริญ
โอ้โหนี่ใกล้เคียงโอเล่
โอเล่ ไม่ใช่ไม่ลูกอม แว่นไม่อยากเอาอยากได้แหวนโอ้โห
แว่นไม่เอาอยากได้แหวนโอ้ เล่นของแพง
เอา ยังไง
ฮะไม่มีผมไม่มีอะไรจะแจก
ไม่ได้แจกไงแต่
ก็ไม่ได้แจกให้ทายเฉยทาย
เราไลฟ์แค่นี้
ให้รู้เฉยไม่มีอะไรฮะผมหน้ามึน <laughs> ไลฟ์เล่นๆนิดนึงนะครับไลฟ์เล่นๆนิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเราไม่รู้จะคุยอะไรพอดีมี
อ่า
น้องๆมีพวกมาด้วยกันใครน้องๆวันนี้กูน้องสุดแล้วนะ <laughs> มีพี่ๆเข้ามาด้วยกันก็เลย เชิญเขาไลฟ์สดหน่อย
นี่เขาบอกอยากได้แหวนรองเปิ้ลด้วย
ไม่ให้ไม่ให้
อยากได้แห วนนะโชว์หน่อยดิคือแหวนอะไร
ไม่ให้ แหวนนี่ฮะแหวน
ทำไมต้องใส่นิ้วกลาง
นี่ใส่2 นิ้วนี่นิ้วชี้ก็มี
แล้วเวลาโชว์ไง
มัน เหมือนกันมันเหมือนกัน
เวลาโชว์
มันเหมือนกันพอดี
เวลาโชว์แหวนโชว์เขาบอกโชว์แหวนหน่อย
อ่ะ
ปึ้ง
นี่ครับ ผมใส่2 นิ้วครับผม <laughs> มีมันเหมือนกันพอดีไปเจอแล้วมันเหมือนกัน
ครับผม
มันเป็นแหวนเงินเหมือนกันพอดีก็เลยซื้อคู่กันเลย
อืม
แล้วใส่ชอบใส่สองนิ้วนี้ คนใส่แหวนนิ้วชี้ เอาไว้สั่งงาน
อ่า
อะไรประมาณนี้ไง
เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวหรอก
โอ้โหพูดอะไร
พูดเป็นงั้นแหละ <laughs> พูดเป็นงั้นแหละ คือจะบอกว่าตอนนี้ที่มานั่งอยู่ในรถเนี่ยว่าทำอะไรกันอยู่คือรอนะครับคิวถ่ายนะครับเดี๋ยวจะมีไปออกรายการ
รายการหนึ่งรายการหนึ่ง
ฝาก รายการหนึ่งเดี๋ยวไว้ถ้ามันออกแล้วเดี๋ยวจะ
แชร์
แชร์ให้ดู
แชร์หน้าเฟซ
แชร์ให้ดูนะครับ
อืม
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมีพี่บูธไปด้วยนะก็
ครับผม
มีทีมงานสับเปลือจะพีหลายคนเหมือนกันนะที่
หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปอ่ะ
นะมาเกี่ยวกับเรื่องหลอนเรื่องผีเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับผม
เนาะ <coughs> คืนนี้ไม่มีป่าช้าแตก
อืม
งดนะครับเพราะว่าทางพี่เอ๋จะมีเดินทางไปช่วยเนาะเรื่อง
ครับ
คนยากไร้นะครับพอคุยเรื่องนี้แล้วดูเครียดเลยนะ
อืม ไม่ใช่คนยากไร้พี่ไปก็คนเขายากไร้แหละแต่ว่าเขาไม่มีตังทุนทรัพย์ในการทำศพ
ฮะ ทุนทรัพย์ ทำศพนะ
ญาติเขาตายหรืออะไรสักอย่าง
น่าจะไม่หายใจ
เขา
<laughs> เหมือนมันสตันไปนิดนึง
อยากได้ยิ้มรองเปิ้ล
มัน
อ้าว จริงๆแล้วพี่เปิ้ลเป็นเอาผมถามแล้วนะ
นะ
จริงๆพี่เปิ้ลเป็นคนกวนตีนปะ
ไม่ผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
ใช่เหรอ
จริง
เท่าที่สัมผัสมาไม่ใช่นะ <laughs> สำหรับผมพี่เปิ้ลกวนตีนเลยแหละจริงๆไม่คุยกันพูดเฉยๆไม่ได้บอกว่าพี่เฮ้ยพี่เปิ้ลกวนตีนเว้ยไม่ใช่อย่างนี้
มึงด่ากูปะเนี่ย
กำลังเกริ่นพี่
แต่เมื่อกี้ก็แสดงอาการออกมานะเฮ้ยด่าผมใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้แสดง คำแรก
ยังไงตกลงด่าผมใช่ไหม
คำแรก เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เฮ้ย
คำแรก
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานทำไมต้องมาด่าผมอย่างนี้แล้วเนี่ยที่สำคัญมาด่าผมออกไลฟ์สดอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อน คำแรก อะไรพี่เปิ้ล
เฮ้ยไม่ไว้หน้าผมเลย
ไม่ใช่ฟังก่อนคำแรกที่ผมเกริ่นมาคือจริงๆแล้วพี่เปิ้ลเป็นคนกวนตีนป่ะอ่ะผมเกริ่นก่อน
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ผมเกริ่นก่อน
เฮ้ย เขาว่าผมกวนตีนเว้ย
โอ้ยหาพวก
พี่สายช่วยหน่อยเด้
เดี๋ยวก่อนพวกพี่อ่ะคุยกันลากมะม่วงได้แล้วเนี่ยดูดิว่ายิ้มทีมีเนี่ยไม่หล่ออีกที่ไงนะ
ไหนใสใส
ไปไหน
ใสใสหนูมาโชว์ลิ้นพิฆาตหน่อยที่ลูกยื่นหน้ามาใกล้ๆกล้องสิอีหนู
เขาบอกว่าไปดีกว่าไปวางหวยต่อ
<laughs> ไข่จุ๊บแจงไง
จุ๊บแจง
ไหน
วันนี้งดนะครับไม่มีไลฟ์สดใช่ครับผม
งดเพราะว่าใสๆลิ้นไม่ว่าง
งด
ไหนเนี่ยไม่ยกติดนักติดหนาโอ้โหลิ้นยาวเป็นศอก
เอ้ยอันนี้เคลียร์ไปเคลียร์กันเองนะเนี่ยลูกน้องพี่ใช่ไหม
โอ้โห อะ กวน
ลูกน้องพี่ใช่ไหม
ไล่ออก
โอ้โห โหดร้ายชิบหายเลย
กูไล่ออกผ่านไลฟ์สดด้วย
โอ้โหโหดร้าย
ไม่ได้พอบอกไล่ออกมันรีบไปเลยกูรอคำนี้มานานแล้วเลย อยู่กับกูมันเครียด
เอาพี่สายมีอะไรจะคุยกับ เป็นแฟนไหมเขามาตามอ่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ้าวถูกนึกว่าใคร
สวัสดีครับโถนึกว่าใครนึกว่าหมาที่ไหน ไอ้คัง
เสียใจ
ไอ้เจ้าคังเจ้าคังเจ้าคังมาด้วยอ่ะ
มาแล้วมา
ไหนอ่ะ
นี่สังคังนะครับสังคัง
สวัสดีครับ
สังคังสรนังคัจฉามิ
มึงมาคนรถเลยไหม
นะ
คนกำลังรถพอดี
ไม่คนรถเลยอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
เมื่อวานอาทำไปเจ็บแสบมาก
เนี่ยมาเนี่ยมึงลงไปดิมึงลงไปดิไปดิ
มัน นี่ไง57แล้วครับขึ้นเลย
คนขึ้นเลย
ขึ้นเลยไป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 
เอาไปไปไป เหมือนมันเป็นตัวดูดสัญญาณ
ไปไหนกันพี่อะไร
ลูก
มาจากข้างหลังไปข้างหน้าครับ
ตอนนี้อยู่กับที่ตอนนี้อยู่กับที่
อยู่กับที่นะครับ
อย่าไปโกหกคนดูเขาเห็นอยู่
โอเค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 
เห็นไหมเนี่ยปลอดภัยเห็นไหมขับรถเนี่ย
ครับผม
ผมอยู่กับที่ครับไม่ได้เร่งคันเร่งไม่ได้ต้อง <laughs> ปลอดภัยปลอดภัย <laughs> ไม่ค่อยกล้า
<laughs> ลุง
ไลฟ์สดไปแล้วขับรถ
เปิ้ลน่ารักที่สุดแล้ว
โอ้ยไม่ทันแล้วมึง
<laughs>
<laughs> ใครวะ
สวัสดีพี่รุ่งนคร
สวัสดีครับ
จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัวโอ้โหนี่ชื่อเฟซเหรอเนี่ย
อื
โอ้โห
ม
สวัสดีพี่มาลัยสวัสดีน้องคัง
อื ม อืม เอาดิเอาดิ
อะไรอ่ะก็สวัสดีเขาอยู่นะหรือเราจะ
ไม่รู้เลยก็อะไรอ้าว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 ฮ่าฮ่าอ้าวอ้าวอ้าวคืออะไรวะร้อน
อันนี้เราขอวิดีโอได้ป่ะ
ได้ ขอวิดีโอได้นี่ไงมีคนมาเนี่ยใคร
เราขอวิดีโอพี่ใหญ่เราไปอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่ใหญ่เรา
ใครวะ
พี่ใหญ่พี่
พี่เอ ไม่เอา
ลองไหม
โอ้โหโทรมาเครียด <laughs> ไหนวะหนูไปอ่านหนังสือสอบนะคะรองอ๋อสวัสดีค่ะน้องดาซอนมูลสวัสดีครับ
<laughs> น้องดาซอนมุน
กุ้งกุ้งสวัสดีค่ะ พี่ชานรงค์สวัสดีครับผมนี่พี่ชานรงค์คนโคราช
ครับผม อ๋อโคราชวันที่23เขามีไหว้ยากอันนี้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ 23 นี้นะครับ23 นี้
23 ที่ผ่านมา
เฮ้ย เฮียทำไมกูไม่ซื้อ23วะ
อะไร หวยออกอะไร
โอ้ใช่ ไปซื้อ23ดีกว่า23
เอาอีกแล้วเหรอ
เลขย่าออกแน่นอน
แน่ใจนะ
เดี๋ยวกูไปซื้อ23
สวัสดีรองเปิ้ลอาบูธพี่ใสๆ สวัสดีครับเสียงหัวเราะรองเปิ้ลคือชอบมาก
ขายครับ
ขายด้วยขายเสียงหัวเราะด้วย
ขาย5 บาท
สวัสดีอาสวัสดีรองเปิ้ลสวัสดีหนูใสๆ หนูใสหนูใส
<laughs> ไม่รู้สิ
อ่ะหวย
เออ
ลองเดากันมาเดี๋ยวว่าหวยออกอะไรบ้างเพื่อ ลองเดี๋ยวเรามาย้อนดูไงพ
ไม่รู้ผมฟันธง 23
อหวยออกปุ๊บมาย้อนดูนะใครเป็นคนบอกถูก
23
พี่เปิ้ลบอก 23มีคนบอก13มีคนบอก14ใบหวยก็มา
23
<laughs> ใบหวย
เอาแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปเอ้ยไม่รู้ว่าผมเอานี้แน่นอน
23นะ
ผมเอาแน่นอน
จัดไปครับพี่เปิ้ลสวัสดีท่านรองเปิ้ล2 3มีคนตาม23ด้วย
จัดไปตัวละ10,000
โอ้โห
เจ๊งแล้วตัวใครตรงมัน
ขายบ้านขายรถกันเลยนะ ขายบ้านขายรถ18ก็มา
เออ
เอาแล้ว
ไม่18 19
ผมตามมาเลขหนึ่งไม่ออกสักที
เรื่องอะไร
7227
อื
แม่งไม่ออกสักที
ม
เลขที่บ้าน
อืม
เอ้ย14
อืม ลองขายบ้านดู
เอ้ย4774
ลองขายบ้านดู
ขายบ้านขายแล้วไปอยู่ไหนอะ
ไม่ขายบ้านแล้วเอาเงินอะ
ซื้อหวย
ไม่เอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อหวย
อืม
จริงๆ
ใช้จ่ายใช้ไปมาแล้วเราไปนอนไหน
ข้างถนน
ไปรถเมล์
ใช่ที่นอนเยอะแยะ
เป็นความคิดที่ดีพี่
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆใต้สะพานก็ได้หน้าห้างก็ดีมีแอร์ฟรี
อืม ครับ อืม
เห็นไหมเห็นไหมหมาที่อยู่หน้าเซเว่นอ่ะมันนอนโอ้โหแม่งแอร์ฟรีบางทีมีลูกชิ้นฟรีด้วย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนตอนแรกกูจะทำอยู่พอเปรียบเทียบหมาหน้าเซเว่น รู้สึกยังไงไม่รู้ ตอนแรกจะทำนะ ตอนแรกจะทำอยู่แต่พอมาเปรียบหมาหน้าเซเว่นเห็นภาพเลย
นี่คิดจะทำตามอีกเหรอนะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นภาพเลย
บ้าปะเนี่ย
กูเห็นภาพขึ้นมาทันที
เออบ้าบอ
สวัสดีอาบูธพี่ใจพี่เปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีรองเปิ้ลอาบูธโอ้ยังสวัสดีกันไม่เสร็จเดี๋ยวเนี่ยอ๋อ
เออ เออ ไปแล้วแค่นี้ดีกว่าแค่นี้นะสวัสดีครับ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 
เขาเพิ่งเข้ามาดู อ้าว ง่ายๆเลยเหรอ